สวัสดีค่ะ แม่กิ่งให้ดูภาพความน่ารักของเคนตะค่ะ เคนตะนอนเป เป็นภาพที่เคนตะนอนเปค่ะพอดีเมื่อคืนนี้แม่กิ่งทำเปให้เด็กๆพอดีผ้าที่บ้านแม่กิ่งเราจะมีเศษผ้าเยอะ เพราะแม่กิ่งตัดผ้าเนาะ แล้วแม่กิ่งก็เลยเอาผ้าเนี่ยมามัดทำเป็นเปให้ลูกๆค่ะ ให้ทำให้2อันสำหรับโซนนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะมี ข้างล่างอันนี้จะเป็นของ เปของอันเก่าที่คุณเอกสิทธิ์เคยซื้อมาให้ค่ะ และเด็กๆไม่ใช้กันแม่กิ่งก็เลยลองมาผูกปูอีกครั้งหนึ่งเผื่อพวกเขาใช้กัน แต่ตอนนี้เคนตะนอนสบายเลยค่ะไม่มีใครกวนนอนตรงนี้ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยตามชั้นเนี่ยคือจะนอนกันเต็มเลยค่ะ จะนอนกันเต็มเขาก็เลยหนีมานอนตรงนี้เห็นไหมคะเห็นแต่ขา เห็นแต่ขาของเขา ผ้าอันนี้ผ้าก็แข็งแรงอยู่นะคะ ผ้าจะหนาอยู่ค่ะ เคนตะนอนสบายเลยนะลูกนะ นะ พี่ซับทำนิสัยไม่ดีอีกแล้วนะลูกสะบัดฉี่แล้วนะฮะ เอาอาหารให้กิน กินอาหารเสร็จสะบัดฉี่ เป็นแบบนี้ค่ะแมวตัวผู้ของเราตอนนี้จะมีใครมีพี่ซับมีพี่ทองเอก ที่ชอบสะบัดฉี่ ทองกวาวของเราค่ะ ทองกวาว กำไลทองออกมาเดินข้างนอกเหรอลูกโอ้กำไลทองออกมาเดินข้างนอก ออกมาเดินค่ะ ออกมาเดินสวนหย่อม ข้างบนนู้นจะเห็นไหมคะอันนั้นคือแม่ลูเซีย แม่ลูเซียตอนนี้อ้วนขึ้นเยอะค่ะแม่ลูเซีย ไม่รู้เมื่อไหร่จะให้แม่กิ่งจับได้ก็ไม่รู้ทั้งแม่ลูเซียแล้วก็เคนตะ แม่กิ่งก็ยังจับไม่ได้ค่ะ แต่ก็ เนาะแต่ว่าเขาก็ให้เราเข้าใกล้มากขึ้นไม่พอเราเดินไปใกล้เขาไม่วิ่งหนีแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องจับก็ค่อยเป็นค่อยไป วันนี้มองน้องดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นทุกวันค่ะดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้น้องก็เริ่มกินอาหารเองได้แล้วค่ะ กินแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะเมื่อวานน้องมีแม่กิ่งเห็นน้องมีกินอาหารเองได้ แต่ว่าน้องก็ยังกินไม่เยอะ พอน้องกินไม่เยอะแม่กิ่งก็ยังต้องป้อนทางสลิงให้น้องกินอีกทีอยู่ค่ะ แต่ว่าแค่เห็นน้องรู้สึกว่าอยากกินอาหารเองก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วก็มีทั้งกินทั้งอาหารเม็ด มีกินทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกที่เป็นของเหลวๆค่ะ แม่กิ่งก็จะทำอาหารเป็นเหลวๆให้น้องกิน ดีขึ้นทุกวันนะลูกนะ ดีขึ้นทุกวันครับ แต่เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปให้น้ำเกลือนะลูกนะ ช่วงนี้หมอจะให้ไปให้น้ำเกลือวันเว้นวันค่ะ แม่กิ่งก็ยังต้องพาน้องไปให้น้ำเกลือ วันเว้นวันแล้วก็ คุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากิน ไม่ได้ฉีดเหมือนตอนแรกๆแล้วค่ะ ก็หวังว่าน้องจะหายนะคะ น้องจะหายดีเป็นปกติแล้วก็กลับมากินอาหารเก่งเหมือนเดิม เพราะก่อนหน้านั้นที่น้องจะเป็นเนี่ยน้องจะกินอาหารเก่ง แต่พอน้องไม่ได้กินอาหารน้องก็ผอมลงไปตอนนี้เราค่อยมาฟื้นฟูกันใหม่ค่ะ มาฟื้นฟูกันใหม่มาดูแลกันใหม่ วันนี้แม่กิ่งก็ป้อนอาหารน้องทางสลิงน้องก็กินได้เยอะค่ะ กินได้เยอะเหมือนกันวันนี้ แต่น้องก็มีกินเองอ่ะน้องจะกินไม่เยอะ แม่กิ่งก็ต้องป้อนช่วย ตอนนี้ผมง่วงแล้วครับ ผมกินอาหารกินยาเสร็จแล้วผมง่วงแล้วครับแม่ครับ เนี่ยค่ะแม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะที่ได้เมตตาช่วยเหลือมองมา เพราะว่าถ้าไม่มีทุกท่านช่วยเหลือแม่กิ่งก็คงไม่มีกำลังที่จะพาน้องไปหาหมอแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาไปหาหมอถ้าลำพังให้น้ำเกลือก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า เจอช่วงที่ต้องตรวจ เลือดแต่ละอาทิตย์เนี่ยค่ะ ก็จะหนักเหมือนกัน มันก็หนักสำหรับที่กำลังเงินของแม่กิ่งที่มีอยู่ แต่ณตอนนี้คือมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านได้เมตตาช่วยเหลือมาแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บไว้พาน้องไปตรวจเลือดรอบหน้า แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะ บุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำมากับน้องที่ได้ต่อชีวิตให้กับน้องแม่กิ่งก็ขอให้บุญนี้หนุนนำให้ชีวิตของทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ทุกท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญ และขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ มองขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็มี FC ก็ถามแม่กิ่งมาว่าหลายๆท่านถามมาว่าตกลงน้องชื่ออะไร จริงๆอ่ะ คุณเอกสิทธิ์ตั้งชื่อให้น้องว่าชื่อมองนะคะ แต่แม่กิ่งอ่ะจะเรียกผิดเรียกถูกเองทั้งมองทั้งชอง อันนี้คือเป็นความผิดของแม่กิ่งเอง บางทีก็เรียกมองบางทีก็เรียกชอง แต่จริงๆอ่ะน้องชื่อมองค่ะ แต่ชื่อไหนก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ เรียกอันไหนก็แล้วแต่ FC แม่ FC จะเรียกเลยครับ ผมชื่อไหนก็ได้ครับมองหรือชองก็ได้ครับคล้ายๆกันครับ นี่ค่ะ สองดำของเราจะทำอะไรกันไม่เกเรกันนะลูก ไม่แกล้งน้องลูกไม่แกล้งน้องทองสุกไม่แกล้งน้องนะลูกนะ ทิว พี่ทิวบนหลังโกงแม่กำไลทอง แม่กำไลทองไปนอนแทนที่มองค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่กิ่งก็จะไม่ได้ให้เขาอยู่ในกรงให้ปล่อยให้เขาอิสระเขาก็เนี่ยค่ะแม่กำไลทองไปยึดซะละ ความสุขของแม่กำไลทอง ทองมณีของเราสาวน้อย ไม่ลูก ทองสุกอ้อนแม่ ลาเต้ทำไร ฮะลาเต้ทำไรลูก เล่นเล่นเล่น เล่นกับลิซ่าเล่นกับน้อง อันนี้แก๊งแมวดำของเราค่ะ พี่ทองซับ บ้านแม่กิ่งจะมีแมวดำสนิท แมวดำสนิทอยู่สามตัวเนี้ยค่ะ พี่ทองซับแล้วก็ลักกี้แล้วก็ทองสุก อันนี้คือดำสนิทดำล้วนเลยค่ะไม่มีอะไรแปลกปลอมเลย เขาเรียกว่าแมวอะไรนะแมวโกนจาใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ลักกี้ตอนนี้เริ่มหล่อเริ่มรูปหล่อ เริ่มจะโตทันพี่ทองสุกแล้วเนี่ยฮะ วันนี้พี่ทองสุกเป็นไรแกล้งน้องลูก น้องเขาเล่นกันอย่าไปเย็บเย็บ เย็บเย็บแกล้งน้องค่ะ เด็กๆมีความสุขกันดีนะคะ เด็กหลังบ้านของเราก็มีความสุขแข็งแรงกันดีค่ะ สี่พี่น้องเขา ไม่คิดไม่ฝันใช่ไหมลูกไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่กับแม่ใช่ไหมพวกเราเนี่ย ตอนแรกก็ คุณเอกสิทธิ์ก็ว่าจะรับเด็กๆไปค่ะแต่ตอนหลังก็คงจะไม่ได้รับไปแล้วค่ะคงจะเป็นอยู่กับแม่กิ่งเลย คงจะอยู่เป็นลูกแม่กิ่งไปเลยค่ะสำหรับห้าแม่ลูก แม่ลูเซีย แล้วก็หลุยลักกี้ลิซ่า ลาเต้เนี่ยค่ะ เด็กรุ่นนี้ก็คงจะอยู่กับแม่กิ่งไปเลย เห็นเด็กๆมีความสุขก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้ช่วยชีวิตพวกเขามา ที่เห็นพวกเขามีความสุขกัน เพราะว่าถ้าไม่ช่วยมาก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงเนาะ หรืออาจจะโดนยาเบื่อไปแล้วก็ได้ นะลูกนะ อาจจะโดนยาเบื่อไปแล้วก็ได้ เพราะแถวนั้นชอบให้ยาเบื่อแมวค่ะ แถวที่น้องเคยอยู่ มองกินน้ำกินเยอะๆลูก มองกินน้ำเยอะๆนะ น้องกินน้ำแล้วก็ ฉี่อึปกตินะคะ ฉี่อึปกติ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือต้องบำรุง อาหารน้องให้มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ เพื่อที่ว่าน้องจะได้แข็งแรงไวๆน้องก็กินน้ำเยอะอยู่นะคะกินบ่อยอยู่ แต่ช่วงก่อนหน้านั้นช่วงที่น้องไม่สบายน้องจะไม่กินน้ำไม่กินอะไรเลยจนแบบผิวหนังแห้งไปเลยค่ะ กินเยอะๆลูก กินเยอะๆแม่เอาน้ำวางไว้ให้พวกหนูเยอะแยะเลย บ้านแม่กิ่ง FC ไม่ต้องห่วงนะคะบ้านแม่กิ่งนี่แม่กิ่งจะเอาน้ำวางไว้ให้ลูกๆเยอะเลยค่ะ วางไว้เยอะจุดมากๆเพราะว่าพวกเขาจะได้กินน้ำทั้งอาหารทั้งน้ำค่ะแม่กิ่งจะวางไว้ทั่วเลย กลัวแต่ลูกๆอดกลัวแต่ลูกๆไม่กินค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ รักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ รับเล็บซะลูก รับเล็บที่คุณหมอแล้วก็ภรรยา คุณตาคุณยายส่งมาให้นะลูกนะ ที่รับเล็บคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านส่งมาให้ค่ะแม่กิ่งก็จะแบ่งกระจายให้เด็กในบ้านบ้างเด็กหลังบ้านบ้าง พวกเขาจะได้มีอะไรเหมือนกัน นะคะ